ให้เราปรบมือให้กับตัวเองดังๆสักครั้งนะครับ ความจริงเวทีนี้เป็นเวทีที่ผมมีความรู้น้อยที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นเวทีที่ผมมีความสุขมากที่สุด คือแม้ว่าเราจะหลากหลายอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นทางเพศหรืออารมณ์เนี่ยเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ เรา การทำงานของผมเนี่ยคือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ ตอนที่เราทำ Facebook ผมเป็นคนถามทีมงานเองว่าเอ๊ะแล้วน้องๆที่กลุ่มที่หลากหลายทางเพศเนี่ยเราจะไปพบปะเขาได้ยังไงนะครับเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ คือผมเองก็เป็นนักเรียนประจำตั้งแต่เล็กนะครับตั้งแต่โรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยตำรวจผมก็ไม่ถึงกับคุ้นเคย แต่ก็มีประสบการณ์มากพอสมควรนะครับแล้วก็เข้าอกเข้าใจดีนะครับคือเข้าใจในความรู้สึก แล้วก็เข้าใจในอารมณ์ แล้วผมคิดว่าทุกคนก็เก็บกดนะครับ เมื่อก่อนยิ่งกว่านี้อีกนะครับคือถึงขณะนี้เนี่ยเราพอที่จะแสดงออกได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ผมคิดว่าหลายคนก็มีความเชื่อมั่น ว่าสังคมเนี่ยก็เริ่มจะยอมรับมากขึ้นนะครับ แล้วในแนวโน้มของผมเนี่ยผมคิดว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองหลวงนะครับเพราะฉะนั้นมหานครทั่วโลกเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ยอมรับไม่ได้อีกต่อไปนะครับเพียงแต่ว่ากระบวนการ ในการที่เรา จะนำเสนอ กระบวนการในการที่จะ จัดกิจกรรมหรือสร้างองค์ความรู้เพื่อให้ทุกคน ได้รับทราบหรือว่าเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็เกิดการยอมรับเนี่ยเราจะเริ่มต้นตรงไหนอย่างไร ผมคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว คือเราเริ่มจากกรุงเทพมหานครนี่แหละนะครับเพราะว่าการเป็นมหานครเนี่ยผมว่าตรงนี้เป็นสีสัน แล้วก็เป็นวิถีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนหรือว่าจะเป็นน้องที่มีอาชีพในส่วนนั้นก็ตามผมคิดว่าเราอยู่ในโลกใบเดียวกัน แล้วผมคิดว่าโลกของเราเนี่ยมันแคบแคบขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้น หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ก็อยากให้พวกเราได้เชื่อมั่นว่า อีกมากมายหลายๆคนเนี่ย เขาเข้าใจ แล้วเขาเห็นอกเห็นใจ แล้วเขาก็ยินดีที่จะร่วมกิจกรรมยินดีที่จะเข้ามีส่วนร่วมแต่บางทีเนี่ยเขาไม่รู้จะมาช่องโอกาสหรือว่าช่องทางไหนอย่างไรนะครับผมคิดว่า เวทีที่เราคุยกันตรงนี้เนี่ยเป็นเวทีที่ผมกล่าวเรียนตั้งแต่ต้นว่าผมเองมีความสุขแล้วก็หาช่องทางมานานแล้วที่อยากจะคุยด้วยนะครับเพราะว่าในชีวิตการรับราชการของผมก็ดีหรือว่าอาสาที่จะมาทำหน้าที่ผู้ว่าในครั้งนี้ก็ตามเนี่ยผมคิดว่า มันยังมีอีกหลายกลุ่มไม่ใช่เฉพาะพวกเราเท่านั้น แต่ยังมีคนพิการยังมีเด็กยังมีสตรีที่ถูกทำร้ายยังมีแรงงานที่ถูกเอามากักขังเสมือนทาสอะไรพวกนี้ทุกคนมีปัญหาหมด เพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาเนี่ยผมจะเริ่มจากกลุ่มเล็กๆก่อนนะครับคือปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ5 ล้านกว่าคนกับคนอื่นที่มาอยู่ที่ไม่ใช่มีภูมิลำเนาอีก5 ล้านกว่าคนเนี่ยก็เป็นปัญหาพื้นฐานซึ่งเราต้องดูแลอยู่แล้วแต่ผมคิดว่ากลุ่มเล็กๆอีกหลายกลุ่มเนี่ยเราถูกละเลยมานานมาก เราถูกละเลยจนมีความหลายคนมีความรู้สึกว่าไม่มีคนกลุ่มนี้อยู่ในสังคมของเราซึ่งมันไม่ใช่ ผมคิดว่าตรงนี้เองที่จะจุดประกายนะครับเพราะฉะนั้นเวทีนี้เป็นเวทีที่ผมเองต้องกราบขอบพระคุณพวกเราอย่างที่สุด มันจะเป็นการจุดประกายให้สังคมอย่างน้อยๆกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยได้รู้แล้วว่าทุกคนเนี่ย ไม่ต้องการอะไรมากมาย มากกว่าเรื่องของการที่ไม่อยากถูกเลือกปฏิบัติ ไม่อยากถูกตราหน้าว่าเราเป็นอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่เหมือนคนอื่นเขาซึ่งมันไม่ใช่นะครับเราอยู่ในสังคมที่เราต้องการการยอมรับพอสมควรไม่ต้องถึงกับมากหรือมากที่สุด ซึ่งการยอมรับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรือว่าจะคนกลุ่มไหนเพศไหนก็ตามเนี่ยเขาอ้าแขนรับได้สบายๆถ้าเราสามารถที่จะมีการสื่อสารสองทางได้ถูกต้องผมยินดีเลยนะครับที่จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆก็ตามที่จะนำเสนอออกไปสู่สังคมในวงกว้างว่าพวกเรากำลังทำอะไรพวกเราต้องการอะไรแล้วก็พวกเราอยู่ในมุมไหนของสังคมแล้วก็เป็นสังคมที่เรา produce อะไรให้กับเรา contribute อะไรให้กับสังคมบ้างนะครับผมคิดว่าในสังคมหลากหลายทางเพศเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ นะครับทุกครั้งที่ผมลงไปพื้นที่เนี่ยหรือไปสอนหนังสือหรือจะไปทำกิจกรรมร่วมกับใครต่างๆเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องของปัญหาเด็กเยาวชนสตรีคนชราผมจะไม่เคยลืมเลยเรื่องความหลากหลายทางเพศและผมก็จะถามน้องๆอยู่เสมอและผมคิดว่าทุกคนในวันนี้เนี่ยเขากล้าแสดงออกเขากล้าแสดงตัวตนของเขาผมถึงว่าเป็นเรื่องที่ดีเพียงแต่ว่าเราใจกว้างแค่ไหนในฐานะที่เราจะเป็นพ่อบ้านของกรุงเทพมหานครเราจะมีพื้นที่ที่จะให้เขามีกิจกรรมอย่างไรแล้วตัวผู้ว่าเองนั่นแหละต้องทำความเข้าใจกับคนส่วนใหญ่ ว่าคนน้องๆที่อยู่ในกลุ่มนี้เป็นอย่างไรเขาต้องการนำเสนออะไร ผู้ว่าราชการกรุงเทพต้องเป็นตัวแทนในการที่จะ speak out ในการที่จะนำเสนอหรือในการที่จะหล่อหลอมทุกคนต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราผมจะทำหน้าที่เป็นคนที่จะหล่อหลอมเป็นคนที่จะนำเสนอเป็นคนที่จะจัดพื้นที่และก็จะเป็นคนที่พยายามทำให้ช่องว่างทำให้ข้อจำกัดทำให้ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือความรู้สึกห่างไกลอะไรต่างๆเหล่านี้ให้ลดลงให้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดผมเชื่อว่าถ้าเรามีความตั้งใจร่วมกันแล้วเรามีสิ่งที่เราจะนำเสนอไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยการหล่อหลวมตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นผมก็เพียงแต่บอกว่าผมก็อยากจะก้าวไปด้วยกันไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับและผมคิดว่าสิ่งที่น้องๆได้นำเสนอไม่ว่าจะอยู่ในเอกสารก็ดีหรืออย่างน้อง เจนเล่หรือใครต่างๆก็ตามที่นำเสนอรวมถึงน้องๆที่ขายบริการอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นหัวใจของการอยู่ร่วมกันนะครับถ้าเราเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยเราไม่มีอุปสรรคกีดขวางอะไรเลยนะครับ โรงเรียนของกรุงเทพมหานคร 436 โรงมีนักเรียนประมาณ 134,000 คนเนี่ยผมก็เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะครับว่าน้องๆที่กลุ่มหลากหลายทางเพศก็มีครับนะฮะผมไปดูแลปัญหายาเสพติดเนี่ยน้องๆที่ติดยาเสพติดมีปัญหาตรงนี้ก็เยอะเพราะว่าพ่อแม่ไม่รู้จักจะดูแลอย่างไรน้องๆก็มีความรู้สึกว่าตัวเองถูก คล้ายๆไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวก็ออกมาอยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วก็ไปเสพยาบ้างเราก็เอาไปบำบัดนะครับเวลาการบำบัดเนี่ยผมก็จะแยกแยะนะครับอันนี้ทำมาแล้วเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเข้าใจดี เพราะฉะนั้นข้อเสนอต่างๆของท่านไม่ว่าจะกี่ข้อก็ตามผมมีมากกว่านั้นอีกนะครับแล้วผมก็จะนำไปนำเสนอใน Facebook ของผมนะครับใน YouTube ในส่วนที่2แล้วก็อาจจะมีสัก 3-4 ตอนนะครับซึ่งผมตั้งใจอยู่แล้วเพียงแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นเวทีที่ผมอยากจะรู้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากที่เราคิดกันอยู่นอกจากหนังสือที่เราเคยอ่านหรือนอกจากพูดคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มหลากหลายทางเพศผมว่ามันเป็นสีสันของชีวิตนะครับเราไม่ได้อยู่ในโลกแคบๆหรือว่ามีสองเพศแค่ที่น้องเขาพูดนะครับเรายังมีคนอื่นแต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็เป็นคนเหมือนเรานะครับเป็นคนที่ต้องใช้ชีวิตประจำวันต้องตื่นต้องไปทำงานเพราะฉะนั้นถ้าหากเขาตื่นมาแล้วเขาไม่มีความสุข เขาไปที่ทำงานแล้วก็ถูกเลือกปฏิบัติหรือเขาไปประกอบวิชาชีพซึ่งเป็นสัมมาชีพอาชีพโดยสุจริตแล้วก็ถูกตำหนิติฉินเนี่ยผมว่ามันจะมีความสุขได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแชร์ความทุกข์ร่วมกันแล้วก็เราพยายามที่จะดูแล้วว่าความทุกข์ต่างๆที่เกิดอยู่หรือตกตะกอนอยู่ในใจของพวกเรานั้นมันอยู่ตรงไหนเราจะแก้ไขด้วยกระบวนการใดผมอาสาครับอาสาที่จะเป็นหัวหอกให้ในการที่จะนำความสุขมาสู่ทุกคนแล้วก็เป็นป้ายที่ผมอาสาอยู่แล้วว่าผมอยากจะคืนความสุขอยากจะสร้างรอยยิ้มเพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้เพียงแต่ว่าเราจะตั้งใจทำมากน้อยแค่ไหนอย่างไรผมจะนับหนึ่งให้และผมจะนับหนึ่งอย่างมีความตั้งใจแล้วก็จะเป็นการนับหนึ่งที่อยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ มีส่วนร่วมแล้วก็อย่างที่น้องได้เรียนว่าเราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อยากจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับส่วนรวมเพราะฉะนั้นความตั้งใจตรงนี้แหละที่เราจะมาผสมผสานและหลอมรวมกันแล้วก็สร้างพลังชีวิตพลังในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ยอย่างมีความสุขผมคิดว่าประเด็นของการเราจะอยู่เป็นสังคมที่มีความสุข ผมเองเนี่ยอยากให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มตอนนี้ไปไหนก็มีแต่สีหน้าที่วิตกกังวลสายตาที่มีเต็มไปด้วยความทุกข์นะครับเพราะว่าปัญหามันเยอะจริงๆตั้งแต่คนจนคนอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นในส่วนของน้องๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลใจนะครับเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราเป็นตัวตนของเราให้ดีที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุดกระบวนการบริหารจัดการเพื่อที่จะนำเสนอต่อสังคมเปิดพื้นที่สาธารณะอะไรต่างสร้างการรับรู้ผมว่าเป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่นะครับไม่ว่า
จะทำหน้าที่ดำเนินรายการในตลอดช่วงนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องรับประเด็นกับประเด็นเครือข่ายกับประเด็นความหลากหลายทางเพศนะครับ ก็เลือกตั้งเป็นผู้ว่านะครับ แล้วก็เราในฐานะเครือข่ายความหลากหลายทางเพศก็ขอ
รู้สึกชื่นชอบค่ะ แต่ว่าในคลิปก็ยังก็เข้าใจได้นะคะว่ามันยังไม่ นอกจากนั้นก็ที่รู้สึกว่ามีความ
บางทีถ้าเป็นเพศที่สามเนี่ย ก็จะรู้สึกดูถูกดูหมิ่นดูแคลนหรืออาจจะ